เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์แห่งความภาคภูมิใจของครอบครัวอารมณ์ดี เมื่อคุณแม่คนเก่ง ตั๊ก ศิริพร และคุณพ่ออารมณ์ขัน นุ้ย เชิญยิ้ม ออกมาเผยภาพบรรยากาศสุดอบอุ่น ในวันรับปริญญาของลูกชายสุดที่รัก น้องภู ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร สาขาวิศวกรรมดิจิทัล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภายในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความรักจากคนในครอบครัวที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีอย่างพร้อมหน้า น้องภูในชุดครุย ดูหล่อเรียบร้อย ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอาวไปด้วยความอบอุ่น และความภูมิใจของพ่อแม่ แต่ท่ามกลางภาพความประทับใจเหล่านั้น กลับมีจุดหนึ่งที่ทำเอาชาวโซเชียลสะดุดตา เมื่อหลายคนโฟกัสไปที่ผู้หญิงชุดขาวที่ยืนอยู่ใกล้ชิดกับน้องภู จนเกิดคำถามขึ้นมาทันทีว่า สาวชุดขาวคนนี้ใช่แฟนของน้องภูหรือไม่ กระแสสงสัยเริ่มลุกลามในคอมเมนต์อย่างรวดเร็ว จนล่าสุด ตั๊ก ศิริพรไม่ปล่อยให้แฟนๆค้างคาใจ ออกมาเฉลยด้วยตัวเอง ผ่านแคปชั่นที่ทั้งชัดเจนและอบอุ่นหัวใจ โดยตั๊กได้เขียนอธิบายความสัมพันธ์ไว้ว่า ผู้หญิงชุดขาวคนดังกล่าว ไม่ใช่แฟนของน้องภูแต่อย่างใด แต่เป็นน้องสาวแท้ๆของเธอเอง หรือก็คือคุณน้าของน้องภู ที่ช่วยกันเลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่ยังเล็ก เป็นสายใยครอบครัวที่แน่นแฟ้น และผูกพันกันมาอย่างยาวนาน คำเฉลยครั้งนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนยิ้มตาม เพราะนอกจากจะคลายข้อสงสัยแล้ว ยังได้เห็นอีกมุมหนึ่งของความรัก และความอบอุ่นในครอบครัวตั๊กนุ้ย ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ก็ยังเต็มไปด้วยพลังบวก และความผูกพันที่น่าประทับใจเสมอ